หยุดก่อนมาฟังทางนี้สำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาทุเรียนรากเน่าโคนเน่า แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะไตโคซินเวอร์หรือไตโคเดอร์มาที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตาอินทรีแดงคู่เหยียบโลก ช่วยป้องกันและควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน และพืชผักทุกชนิด อัตราการใช้นะคะสำหรับบัวรด 1-2 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 1 บัวรดรอบๆทรงพุ่มทุก 7-10 วันติดต่อกัน 3-4 ครั้ง เดี๋ยววิธีผสมนะคะในบัวแป้งจะสาธิตให้ดูนะคะ 1 บัวนะคะให้ผสมไตรโคเดอร์มา 1-2 ช้อนแกงนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่แป้งสาธิตวิธีการผสมไตรโคเดอร์มาให้ดูแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะสาธิตวิธีการราดตามทรงพุ่มให้ดูนะคะ ราดทุก 7-10 วัน ติดต่อกัน 3-4 ครั้งนะคะสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่านะคะ แนะนำให้ใช้ไตรโคซินเวอร์ตาอินทรีแดงคู่เหยียบโลกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเก็บความรู้ดีๆ ที่แป้งนำมามอบให้นะคะ ปุ๋ยดี ปุ๋ยเด่น เน้นคุณภาพ ต้องปุ๋ยอินทรีแดงคู่เหยียบโลกนะคะ